สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan จ้า มาค่ะ พ้อกันอีกแล้ว มาคลิปนี้เอ้ยก็น่ะพาอันนี่บ่ค่ะ คลิปประจำเฮือนเนาะ คลิปพ้อกันตอนนั้นเช้าๆเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ้ยค่ะ บัดนี้เอ้ยน่ะพาฮ้องได้บัดนี้ มา ผู้ใดน่ะออกกำลังกายนำเอ้ยก็ออกกำลังกายกล่องเสียงเนาะค่ะเนาะ หลอดลมกล่องเสียงไปฮอดปอดแม่นบ่ ถ้าเฮาฮ้องนี่ มา ถ้าผู้ใดบ่ฮ้องก็มาฟังเอ้ย Tutaphafan ฮ้องให้ฟังค่ะ อ้าว พร้อมแล้วบ่ หนึ่ง สอง กะลุยแล้วบัดนี้แม่นบ่ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะ เอ้ยน่ะพาฮูบกาแฟดำค่ะ มีแฮง มีแฮงค่ะ กาแฟฮ้อนๆซะ มีแฮง อ่ะ ผมเอ้ย แต่มันเป็นนั่น ซั่วยั่วอยู่แบบนี้ บ่ได้ไดร์เนาะจ้ะเนาะ หวีซื่อๆ ผมนี่ก็ถ้าบ่ไดร์ก็ฟูเด้อค่ะ ผมเอ้ยก็ได้ ผมมันบ่มีน้ำหนัก เอ้ยว่าเฮาย้อมสีผมหลาย ความ อันนี้สำหรับเอ้ยเด้อค่ะเด้อ ต้องบำรุงผมเนาะ เอ้ยก็ทำอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบางเทื่อก็คือว่าเนาะค่ะเนาะ สารเคมีอยู่นำมัน เฮาก็บ่พยายามใช้เนาะ แต่ว่าบางทีมันก็ต้องได้ย้อมเพิ่นน่ะค่ะ ถ้าอันผมขาวหลายก็มันก็น่าเกลียดเนาะค่ะเนาะ มาออกอันอัดคลิปเพิ่นผมอันขาวเต็มหนึ่ง อันมันแซม บ่แม่นขาวเนาะ อันผมแซมนะคะ ผมเพิ่นว่าสิเหรอ ผมมัน ภาษาบ้านเฮาเพิ่นว่าสิเหรอเนาะ ผมขาวกับผมดำมันผสมกันสินะ มันน่ะหงอกกับบ่หงอกสิค่ะ มันน่ะอัน มันก็เลยแซมขึ้นมา ก็ต้อง เอ้ย ก็ต้องได้ย้อมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้ อันนี้ก็คุย อันกินกาแฟดำมันคุยกันไปเรื่องผมพุ้นเด้อค่ะ มันนี่ มื้อนี้อากาศบ้านเอื้อยเป็นสิเหรอ เบิ่ง อากาศบ้านเอื้อย Tutaphafan มื้อนี้หั่นนะ ประมาณ 3 องศา แต่ว่ามีฝนตกทั้งวัน ฝนตกหมดมื้อค่ะ ก็มืดๆ ครึ้มๆ อันนี้ก็ได้ ที่ว่าอันนี้ก็เปิดไฟหมดอะค่ะ นำเฮือนเอื้อย คำซั้นก็มืดตึ๊บละค่ะ อันนี้ก็ได้ ฝนสิเป็นปอยๆ หมดมื้อเลย ก็ถ้าออกไปข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อกันฝน ใส่เสื้อหนาๆ เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ตกอยู่นี่ค่ะ ได้ยินเสียงป๊อแปะป๊อแปะอยู่ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติเพิ่นเฮอมา มื้อวานนี่เอื้อยว่าน่ะ อันกวาดอันเบอไม้แห้งอยู่อันหน้าบ้านหลังบ้านเอื้อย บ่ได้ทำซ้ำอะค่ะ ไปทำความสะอาดเลย ไปเอ็ดหั้นเอ็ดนี่เลย หมดเวลาอันตอนเป็นตอนแลงซื่อๆ แล้วมันเย็น เอื้อยเลยบ่ได้ออกไป มื้อนี้ก็บ่ได้กวาดแล้วค่ะ เพราะว่าอันฝนมันตกหมดมื้อ เฮาก็บ่ทำเนาะค่ะเนาะ เพราะมันก็เปียกแม่นบ่ กะนี่บ่ค่ะ ก็อัดคลิปกินกาแฟกับพ่อแม่พี่น้อง คุยกันเรื่องธรรมชาติทั่วไป อันสิ่งรอบตัวนะคะเนาะ เอ้า อันนี้ก็พากินกาแฟ พาฮ้องกันเด้อค่ะเด้อ